สวัสดีครับ ผม Sara Consult วันนี้จะนำเสนอเรื่อง การ วางแผนการผลิต เราจะรู้ได้ยังไงว่ายอดขายเดือนหน้าได้เท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องมีการพยากรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอ วิธีการ พยากรณ์นะครับง่ายนะครับ โดยคุณก็สามารถทำได้ เราไปเรียนรู้กันเลยครับ การวางแผนการผลิตนะครับ ที่เราจะนำมาพยากรณ์นั้นมีวิธีการอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือการหาค่า CV ข้อที่ 2 คือการหาแนวโน้มหรือหาเทรนจากข้อมูล ข้อตอนที่ 3 คือมาคำนวณหาอย่างง่ายก็คือ moving average 3 และ 4 นะครับ CV ที่ผมหมายถึงก็คือตัวค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวน เพราะเราต้องดูว่า มันแปรปรวนน้อยหรือมาก ถ้าแปรปรวนมากก็คือมีค่ามากกว่า 1 ก็คือไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า 1 ก็สามารถนำมาพยากรณ์ได้นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถคำนวณหาค่าได้ด้วย Excel นะครับที่จะบอกต่อไป มาดูรายการนะครับ demand ของเรานะครับ หรือว่ายอดคำสั่งซื้อหรือยอดผลิตนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นเดือนนะครับ ของแต่ละเดือนข้างบนก็จะเป็น รายการของแต่ละ SKU นะครับ ส่วนตัวเลขก็จะเป็นยอด demand แล้วก็หรือว่ายอด คำสั่งซื้อยอดผลิตอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ นี่ก็เป็นรายการนะครับ อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ อย่างแรกเราต้องคำนวณหาค่า CV ก่อนนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เราไปดูอีกทีนึงว่า CV ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกจริงๆมันว่าอะไรบ้าง เขาเรียกมันว่า coefficient of variation นะครับ เท่ากับหารด้วย standard deviation ของแต่ละ demand หารด้วย average demand นั้นๆนะครับ โอเค เรามาดูนะครับด้วย Excel ขั้นแรกผมก็ต้องหาตัว standard deviation ก่อนนะครับ ก็คำนวณจากสูตร Excel ตามนี้เลยนะครับ คุมตั้งแต่รายการแรกจนถึงรายการสุดท้ายของแต่ละ SKU นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไป รายการที่ 2 ก็คือ average ก็เหมือนเดิมคุมตั้งแต่รายการแรกเลยนะครับ จนถึงรายการสุดท้าย ส่วน 3 ก็คือ CV ที่เราต้องการ ก็ 1 หาร 2 ก็คือ ไอตัว ที่เราหาค่านะครับ มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ standard deviation หารด้วย x bar เมื่อสักครู่หรือค่า average ที่เรามาดูค่าที่ได้ เราจะเห็นว่าค่าที่ได้ในแต่ละรายการ ที่ 3 4 5 6 เนี่ย หรือ e ถึง h เนี่ยมันเกิน 1 ก็คือไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้นั่นเอง ส่วนรายการอื่นๆนะครับน้อยกว่า 1 เราสามารถ นำไปพยากรณ์ต่อได้นะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่รายการนะครับ อย่างที่ผมไฮไลท์สีเขียวไว้นะครับ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าทุกๆข้อมูลที่เรามีไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้หมด แต่เราสามารถนำมาพยากรณ์ได้เป็นบางรายการเท่านั้นนะครับ นี่คือจากข้อมูลนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะต้องไปคำนวณ หากราฟมันนะครับ โดยวิธีการก็คือการ ดึงข้อมูลทั้งหมด หรือการลากข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือก insert นะครับ แล้วก็ไปเลือกกราฟ ที่เราต้องการคือกราฟเส้น เราจะได้รู้ว่า ในแต่ละรายการที่เรามีอยู่เนี่ย ลักษณะของข้อมูลเป็นแบบไหนนะครับ ขึ้นเท่ากันหมดไหม หรือมีบางรายการกระโดดไปนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ โดย กับ SKU ที่2นะครับ เพื่อดูของมันว่ามีแนวโน้มเป็นลักษณะแบบไหน เราจะเห็นได้ว่าข้อมูลแบบ2เนี่ยมีการ ข้อมูล มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกตัวขึ้นนะครับ กว่ารายการแรกนะครับ ซึ่งแตกต่างกันนะครับ ของแต่ละ SKU ก็จะมี ลักษณะของข้อมูลที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำทุกอันเลย นะครับ ทุกอันที่เป็นสีเขียวก็คือนำมาพยากรณ์ได้คือ CV น้อยกว่า 1 ทำทุกอันเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าข้อมูลของเราเป็นลักษณะแบบไหน อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง นะครับ โดยลักษณะของมันก็เป็นภูเขา 3 ก้อนนะครับ ถ้าเป็นการพยากรณ์ก็ ไปดูตามเดือนแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของ seasonal นะครับ เป็นช่วง เป็นตามฤดูกาลของมัน นะครับ เดี๋ยว detail รายละเอียดแล้วเราค่อยว่ากัน EP อื่นนะครับ EP นี้เราคุยกันเรื่องการคำนวณเบื้องต้นก่อนนะครับ ค่า CV ทำแล้วนะครับ กราฟก็ทำแล้วเช่นกัน นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เราจะไปทำอย่างอื่นก็คือการหาค่า MA3 MA4 แล้วก็ weight moving average ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างมาสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือ moving average แล้วก็ weight moving average นี่คือเดือนนะครับ นี่คือ demand นะครับของแต่ละเดือน การหาค่า moving average 3 เนี่ยคำนวณได้จาก คำนวณ average ของเดือนก่อนหน้านั้นนะครับคือเดือน 1 ถึงเดือน 3 แล้วข้อมูลก็จะไปโชว์คำนวณในเดือน 4 ว่าประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็ลองดูว่า actual แล้วเท่าไหร่ด้วยนะครับ พอเดือนที่ 2 ก็เช่นกัน แล้วก็คำนวณจากเดือน 2 ถึงเดือน 4 ข้อมูลก็จะไปโชว์ที่เดือน 5 ตามนี้นะครับ เดือน 6 ก็เช่นกัน ก็คือเดือน 3 ถึงเดือน 5 ข้อมูลก็จะไปโชว์ที่เดือน 6 นะครับ ตามรายการที่คำนวณ แล้วลองเปรียบเทียบดูว่า actual demand กับที่เราคำนวณใกล้เคียงกันไหม นะครับ ส่วน MA4 ก็คำนวณเหมือนกัน ก็คือ average มาตั้งแต่เดือน Jan ถึงเดือน 4 คือเดือน April นะครับ ยอดก็ไปโชว์ที่เดือน 5 เดือน 6 ก็เช่นกัน ก็คือเอา 4 เดือนมาแล้วหารค่า 4 นะครับ นี่คือ moving average อย่างง่ายนะครับ ส่วน weight moving average เนี่ยก็คำนวณไม่ยากนะครับ ก็เราจะให้น้ำหนักนะครับ คือที่น้ำหนักไกลแล้วก็จะให้น้ำหนักมันแค่ 1 นะครับ ส่วนใกล้ลงมาก็จะ 2 ส่วนใกล้สุดเราก็จะให้น้ำหนักเป็น 3 เอาตัว 1 2 3 เหล่านี้เนี่ยเข้าไปคูณนะครับ เข้าไปคูณค่าของ actual demand ที่เรามีอยู่นะครับ ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมหารด้วยนะครับ หารด้วยน้ำหนักมันก็คือ3บวก2บวก1น้ำหนักเนี่ยเราเป็นคนทำเป็นคนให้เอง แต่วันนี้เราให้แบบพื้นฐานนะครับ ก็คือมักนิยมกันก็คือ 3 2 1 นะครับ ประมาณนี้นะฮะก็จะได้ค่ามาส่วนเดือน 5 เดือน 6 ก็ทำวิธีเดียวกันเลยนะครับ 4 ก็เช่นกัน ก็ไกลสุดก็ 1 ไล่มาเรื่อยๆ 1 2 3 ส่วนใกล้สุดก็จะกลายเป็น 4 นะครับ ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมครับ เหล่านี้ก็เป็นวิธีการคำนวณแบบง่ายๆนะครับ ที่เรานำเสนอกันในวันนี้ก็คือ moving average แล้วก็ weight moving average นะครับ คือการให้ค่าน้ำหนักของการคำนวณ เพื่อให้ค่าแม่นยำมากยิ่งขึ้น เราลองกลับไปใช้ดูนะครับสำหรับ EP นี้มีประมาณนี้
สวัสดีครับ